สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะพามาเล่นเกม Opera Dynasty นะคะ อยู่ที่ค่าย PG สล็อต ค่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยนะ เริ่มเล่นเลยดีกว่านะคะ ว่าจะแตกดีไหม เราเล่นกันอยู่ที่เบ็ด สามสิบหก บาทนะคะ ตอนนี้เครดิตเหลือ สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทค่ะ หมุนเลยละกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอหมุนเลยละกันค่ะตอนนี้เครดิตเรา สองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ หมุนกันต่อ จะได้ไหมไม่รู้หมุนต่อไปค่ะ เกมนี้ก็คือออกมาได้สักพักแล้วนะ ไม่ถือว่าใหม่มาก แล้วก็ไม่ถือว่าเก่ามาก ก็ยังอยู่ในแบบกระแสอยู่นะคะ โอเปร่านะ ยังเห็นหลายๆช่องก็ยังเล่นอยู่ ทำคลิปอยู่ ยังแตกดีอยู่เลยนะ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าเป็นเกมเก่าแล้วจะแตกไม่ดีนะ บางเกมเก่าแล้วก็ยังแตกดี บางเกมยิ่งเก่ายิ่งแตกดีนะคะ อย่าไปคิดว่าเออใหม่ๆมันจะแตกดีนะคะ เก่าก็ยังเล่นได้แตกดีอยู่นะรอบนี้ได้มา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทค่ะไหนขอลองเปลี่ยนเบ็ดหน่อยดีกว่าค่ะ แล้วก็ซื้อ free spin ไปเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะได้แค่แปดรอบ ซื้อตั้ง พันแปดร้อย อะ มาดูว่าจะคุ้มไหมคุ้มไหมไม่รู้ แต่เผลอกดซื้อไปแล้ว พันแปดร้อย ฉันคิดอะไรอยู่ ฉันถึงซื้อ เออ หลายบาทเหมือนกันนะเนี่ย
两倍，四倍，两倍，四倍，两倍，
เฮ้ย รอบนี้ได้เยอะ
四倍，
ได้เป็นห้าหกร้อย Big win มาห้าร้อยสิบแปดบาทค่ะ หรือเปล่า เพราะว่าได้ธงเรื่อยๆเลยนะคะ ความพิเศษของเกมนี้เนี่ย
四倍，
เวลาที่เราเข้า scatter แล้วเราหมุนเจอธงฟ้าหรือว่าธงแดงเนี่ย
六倍，
เราก็จะได้รอบหมุนฟรีเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบนะคะ
两倍，
บางทีบางตาได้สี่ธงก็ได้ไปเลยค่ะ ฟรีไปเลยค่ะ สี่รอบอย่างเงี้ย
四倍，六倍，八倍，十倍，十倍，十倍。
ว้าว mega win ไปเก้าร้อยกว่าบาท เป็นพันแล้ว super mega win ไปพันสองพันสามแล้ว เฮ้ย รอบนี้แบบแตกเยอะจริง super mega win ไปสามพันแปดร้อยสามสิบ สุดยอด สุดยอด ยังเหลืออีกรอบหนึ่ง แตกดีเหมือนกันนะเกมนี้ ใครที่แบบว่ายังไม่เคยลองไปลองเล่นดูได้นะ ของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะจ๊ะ ลองทุนน้อยๆดูก่อนก็ได้นะคะ สิบสามรอบได้มา ห้าพันสามร้อย ซื้อ พันแปดร้อย ได้ ห้าพันสามร้อย โอ้โห กำไรกี่เท่าอ่ะ กำไรเกือบสองเท่าเลยนะ ยังไงก็ไปลองเล่นกันได้นะคะ สนุกและแตกดีมากๆ โดยเฉพาะ free spin นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากไลค์ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ